ถ้าเป็นข้าราชการเนี่ยถ้าสอบใบอนุญาตทนายได้แล้วต้องต้องรอให้เกษียณก่อนถึงจะได้ใบอนุญาตทนายความ ถ้าคุณเป็นเอกชนคุณสามารถเรียนจบในเรียนนิติศาสตร์จบแล้วคุณไปเรียนทนายความจบคุณมีใบอนุญาตทนายความสามารถทำคู่ขนานกับงานประจำได้นะงานประจำได้ก็มีหลายคนค่ะเพื่อนอาจารย์หลายคนที่ทำงานเอกชนแล้วได้ใบอนุญาตทนายความแล้วก็ทำคู่ขนานกันทั้งสองอาชีพเลยนะคะทั้งว่าความด้วยทั้งทำทำงานประจำด้วยลักษณะนี้เป็นต้นอยู่ที่เราแบ่ง แบ่งเวลาแต่ถ้าเป็นข้าราชการถ้าเป็นข้าราชการถามว่าข้าราชการที่ได้ตั๋วทนายสามารถใช้ได้ไหมยังไม่ได้นะข้าราชการที่มาเรียนทนายความกับอาจารย์เนี่ยเขายังไม่ได้ใบอนุญาตทนายความเพราะว่าเขาจะต้องเกษียณก่อนหรือว่าลาออกจากราชการก่อนถึงจะได้ใบอนุญาตทนายความอย่างอาจารย์เป็นข้าราชการบำนาญเนี่ยเวลาจดใบอนุญาตทนายความตลอดชีพเนี่ยอาจารย์ต้องเอาใบข้าราชการบำนาญแนบไปด้วยนะว่าอาจารย์ไม่ใช่เป็นข้าราชการทั่วไปแล้วนะอาจารย์เป็นข้าราชการบำนาญแล้วถึงจะได้นะต้องแนบไปด้วยนะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นข้าราชการแนบไปนี่ไม่ได้นะจดทะเบียนปลดใบอนุญาตทนายความไม่ได้นะ